สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ และในวันนี้ผมก็มีข่าวด่วนเข้ามานำเสนอท่านผู้ชมครับ ณ ขณะนี้นะครับคุณผู้ชมกองกำลังของพันธมิตรฝ่ายเหนือนั้นได้ผนึกกำลังนะครับ ขึ้นต่อต้านกลุ่มตาลิบันอีกครั้งนะครับ โดยครั้งนี้กลุ่มพันธมิตรฝ่ายเหนือซึ่งนำโดยนายอามัดมัสซูดบุตรชายของนายอามัดซามัสซูดนะครับ ซึ่งผู้เป็นพ่อของเขานั้นเคยเป็นวีรบุรุษสงคราม โดยผู้เป็นพ่อนะครับเคยนำกองกำลังเข้าต่อต้านกลุ่มตาลิบันนะครับ สมัยที่กลุ่มตาลิบันปกครองอัฟกานิสถานช่วงแรกในปีพ.ศ. 2539 ถึงปีพ.ศ. 2544 นั่นแหละครับ โดยการประกาศต่อสู้รอบใหม่นี้นะครับ ได้มีอดีตรองประธานาธิบดีอัฟกานิสถานนายอับดุลราซาเลนะครับ พร้อมรับหน้าที่เป็นผู้นำเฉพาะกิจของฝ่ายต่อต้านรัฐบาลตาลิบันครับ ทั้งนี้พวกเขาประกาศว่าจะรวบรวมบรรดาทหารอัฟกานิสถานที่ยังไม่ยอมจำนนต่อกลุ่มตาลิบันนะครับ และกำลังให้ความช่วยเหลือผู้ที่พยายามลักลอบหลบหนีจากกลุ่มตาลิบัน ให้มารวมตัวกันที่เมืองปันซีนะครับ ทางด้านตอนเหนือของประเทศ และธงรบของฝ่ายพันธมิตรทางเหนือนั้น ขณะนี้ได้ถูกนำขึ้นสู่ยอดเสาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ทั้งนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับ แอดมินคาดว่ากลุ่มพันธมิตรทางเหนือนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน รัสเซีย ตุรกี อินเดีย และทาจิกิสถานครับ โดยเฉพาะในทางด้านฝั่งของทาจิกิสถานและรัสเซียนั้นก็เคยได้ออกมาซ้อมรบร่วมกันในห้วงเวลาที่กลุ่มตาลิบันได้โหมกระหน่ำบุกเข้ายึดกรุงคาบูในช่วงเวลาที่ผ่านมานั่นแหละครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมเมื่อกลุ่มตาลิบันนั้นบุกเข้ายึดอำนาจจากรัฐบาลชุดเดิม โดยไม่มีการต่อต้านใดๆ ผู้คนนับหมื่นนะครับคุณผู้ชมก็ได้พยายามหลบหนีออกจากอัฟกานิสถานสำหรับผู้ที่สามารถหนีรอดออกไปได้ก็นับว่าเป็นความโชคดีครับ แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีทางเลือกและไม่สามารถที่จะหลบหนีออกไปได้นะครับ ก็เกิดความกลัวต่างๆนะครับ ว่ากลุ่มตาลิบันนั้นจะกลับมาชำระแค้นกับพวกตนหรือไม่นะครับ และอีกหนึ่งทางรอดสำหรับพวกเขาก็อาจจะเป็นการเข้าร่วมกับกลุ่มพันธมิตรฝ่ายเหนือนะครับ เพื่อกลับเข้ามาต่อต้านกลุ่มตาลิบันอีกครั้งหนึ่งครับ เอาละครับคุณผู้ชมเรามาต่อกันที่หัวข้อข่าวที่2กันเลยนะครับ โดยหัวข้อนี้ก็คือจีนกำลังได้รับผลประโยชน์โดยที่แทบจะไม่ต้องออกแรงใดๆเลยครับ และหลังจากที่สหรัฐได้ถอนทหารออกจากอัฟกานิสถานก็ทำให้จีนแข็งแกร่งขึ้นมาก ซึ่งก็เป็นเพราะพวกเขากำลังจะได้พันธมิตรที่สำคัญเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งประเทศ และจีนนั้นจะสามารถเข้าถึงแหล่งแร่สำคัญที่หายากที่สุดในโลก เช่นแร่แรร์เอิร์ธซึ่งแร่ชนิดนี้นะครับคุณผู้ชม มันเป็นแร่ที่เขานำเอามาผลิตชิปและเทคโนโลยีต่างๆ รวมไปถึงอาวุธ เช่นเรือดำน้ำสมัยใหม่ และเครื่องบินรบครับซึ่งอาวุธสมัยใหม่นี้ล้วนต้องใช้แร่ชนิดนี้เป็นส่วนหนึ่งในการผลิตทั้งสิ้น ยกตัวอย่างเช่น การผลิตเครื่องบินรบแบบ F-35 1 ลำ ยังต้องใช้แร่ชนิดนี้มากถึง 420 กิโลเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้จีนยังจะได้เส้นทางการค้าที่มุ่งหน้าไปสู่ตะวันออกกลางผ่านประเทศอัฟกานิสถานอีกด้วย และถ้าจะบอกว่างานนี้การรบของสหรัฐนั้นแทบจะสูญเปล่า และจีนกำลังจะชุบมือเปิบก็ไม่ผิดนักครับ เพราะว่าสิ่งที่อเมริกาสู้ทำมากว่า 20 ปี มันได้พังทลายลงเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น ส่วนจีนกลับได้ผลประโยชน์ไปแบบเต็มๆครับ คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วจีนนั้นไม่ได้มีอำนาจทางการทหารในอัฟกานิสถานโดยตรง แต่ทว่าจีนนั้นก็เปรียบเสมือนลูกพี่ใหญ่ของปากีสถาน และปากีสถานนี่แหละครับที่คอยให้ความช่วยเหลือพวกตาลิบันตลอดมา จึงทำให้กลุ่มตาลิบันนั้นต้องหันหน้าเข้าหาลูกพี่ใหญ่อย่างจีนด้วยเช่นกัน และโดยเหตุผลข้อที่1ก็คือ เงินลงทุนการทำมาค้าขายและการพัฒนาประเทศต่างๆ ตาลิบันมองแล้วว่าจีนนั้นพร้อมที่จะให้การสนับสนุนพวกตนอย่างเต็มที่ ส่วนในด้านเวทีการเมืองระหว่างประเทศนั้น จีน ปากีสถานและรัสเซียก็จะทำให้กลุ่มตาลิบันนั้นเป็นที่ยอมรับในเวทีชาวโลกได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามการที่ทางจีนนั้นจะเข้าไปหาผลประโยชน์ในอัฟกานิสถานก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะแอดมินมองว่ากลุ่มตาลิบันนั้นก็แข็งโป๊กในการเดินเกมระหว่างประเทศ พวกเขานั้นไม่เคยต้องตกเป็นรองใครไม่ว่าจะเป็นรัสเซียหรือสหรัฐอเมริกา ดังนั้นนะครับคุณผู้ชมจึงเป็นที่น่าจับตามองว่าทางการจีนนั้นจะใช้กลยุทธ์อะไรในการเข้าไปผูกมิตรกับกลุ่มตาลิบัน และการดำเนินการพัฒนาเศรษฐกิจต่างๆ ร่วมกับประเทศอัฟกานิสถานครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ กลุ่มพันธมิตรทางเหนือจะสามารถจัดตั้งกองกำลังสำหรับต่อต้านตาลิบันได้หรือไม่ และอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือจีนนั้นเข้ามาชุบมือเปิบจริงหรือไม่ อย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ความเห็นกันด้วยนะครับ และในวันนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ